เหยื่อมาได้หนึ่งคนค่ะวันนี้ทุกคนไม่ใช่ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MinahStudio ไนน์นะคะ แล้ววันนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน NAAM หนึ่งหกศูนย์แปด ค่ะ เรามาทาน อาหารเย็นนะคะกับ หนุ่มหล่อท่านหนึ่งไม่ต้องสงสัยว่าคือใครน้องชายของเราเองค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะโดนหลอกมา ไม่วันนี้อยู่ที่ร้านอาหารนะคะ ตอนนี้น้องสั่งเป็นแบบข้าวผัดที่มันเป็นแบบเฟฟอะไรนะ เอ่ออาหารแนะนำอะไรอย่างนี้ข้าวผัดกับอะไรนะกากหมูแล้วก็กุ้งแห้งแล้วก็อะไรสักอย่างโอเคแล้วส่วนของเราก็เป็นผัดไทยกุ้งสดนะคะ เดี๋ยวแชร์กันเย้ จอดรถที่วัดปทุมคงคานะคะ อยู่ที่ร้านน้ำหนึ่งหกศูนย์แปดน้องบอกงงแล้ว ตอนแรกก็จะไม่ทำคอนเทนต์แต่แบบไม่ได้อะน้องบอกว่าเขินแล้วหนึ่งอะไรอย่างนี้วิวด้านหลังคือดีมาก แต่ว่าโต๊ะส่วนใหญ่อาจจะจองแล้วก็มาหลังหกโมงเย็นทุกคนต้องจองตอนหกโมงเย็นเขาจองตอนหกโมงเย็นกันเต็มเลยนะ แล้วก็โต๊ะเราอ่ะก็จะมีคนมาตอนหกโมงเย็นกันสองทุ่มแต่ว่าเราไม่ได้จองเรา walk in ก็เลยตามนี้ค่ะ NAAM หนึ่งหกศูนย์แปดวิวดีมาก โอ้ยแดดร้อนนิดนึง แล้วก็คง
มองเหรอ
ไม่ก็มองกันมองกันได้ ไม่เดี๋ยวเผื่อน้องน้องไปทำธุรกิจออนไลน์น้องจะได้มีไอเดียไม่ใช่
จริงเหรอ
ก็คือน้องอ่ะ ไปเรียนที่จีน
อ๋อ
ไปอยู่หลายเมืองมาก ได้ทุนแล้วก็ไม่ได้ทุน
ไมาผมเรียนอันแรกเลยอะผมไปเรียนในนี่ก่อน
อืม
เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนพอเป็นเรียนนักเรียนแลกเปลี่ยนได้หนึ่งปีใช่ปะผมก็บอกว่า บอกพ่อว่าอยากจะ เรียนอันนี้อยากเรียนแพทย์แผนจีนโอ้อยากเรียนแพทย์แผนจีนนะ
อืม ทำไมถึงจู่ๆแบบอยากเรียนแพทย์แผนจีน ฉันงงมาก
อยากเรียนตั้งแต่ก่อนไปจีนแล้ว
ทำไมทำไมถึงอยากเรียนแพทย์แผนจีน
ทำไมถึง
สนใจอะไรจุดลมปราณฝังเข็ม
เพราะว่าอะไรอ่ะ แต่จังกึมไงแบบ
อ๋อน่าจะคือ
ใช่
inspiration มาจากซีรีส์
เอาว่ามันแดจังกึมจริงๆแล้วก็แบบ
เออ ดี
เออพอแบบแดจังกึมมันมาฝังเข็มอะไรเงี้ย
แดจะคือมันได้ข่าวว่าเกาหลี แล้วก็เลย เออทำไมเป็นฝังเข็มจีนเนาะเพราะว่าจีนดัง
ไม่มันต้นตำรับแพทย์แผนจีนคือมันมันมาจาก
มันมาจากจีน
มาจากจีนแล้วก็ค่อย แบบไปเกาหลีไปญี่ปุ่น
อ่า
ใช่แล้วก็แบบไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนก่อน
คือต้องไป original จีนเก๋ไม่ไหว
แม่ก็ชอบเมืองจีนไง
เฮ้ยจะบอกว่ามี inspiration เหมือนเจเลย แต่ว่าแดจังกึมอะเจไม่ inspire แต่ว่า inspire เรื่องแบบหมอจีนเรื่องอื่นอะซีรีส์จีนอะซีรีส์จีนอะแต่เมื่อก่อนนะที่แบบนางเอกเป็นหมออะไรอย่างเงี้ย
เรื่องอะไรอ่ะ อ๋อ
ดูหลายเรื่องดูจนงงดูจนไม่รู้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องไหน
นั่นแหละแล้วก็
เออ
ได้ทุนแลกเปลี่ยนก่อนพอได้ทุนแลกเปลี่ยนแล้วเรารู้สึกว่าไปอยู่จีนมันไม่ยากเพราะสมัยก่อนอ่ะคิดว่าไปอยู่จีนมันลำบากเพราะเราแบบญาติคนจีนเราก็ติดต่อไม่ได้ไม่มีใครติดต่อได้เลยอะไรเงี้ย
อืม เออเออ
เออก็คิดว่าเข้าไปเองมันลำบากแน่ภาษาเราก็ไม่ได้แต่พอไปเป็นแลกเปลี่ยนเราพบว่าเราได้ภาษาแล้ว นิดนึงเรารู้สึกว่าเราเอาตัวรอดได้ เราเลยเลยขอพ่อบอกว่าขอลาออกจากไทยนะแล้วก็แบบว่าขอมาเรียนภาษาก่อนให้มันสอบผ่านระดับภาษาที่สามารถเรียนมหาลัยได้ พ่อพ่อก็แบบเหมือนตามใจทุกอย่างพ่อก็ให้เลย
ตัวย่อได้ป่ะตัวย่อ
อะไรนะโดยย่อ
ตัวย่อตัวย่อ ตัวย่อแบบสามสามประโยค
โดยย่อ อ๋อ เอาก็บอกให้ผมเล่าผมก็เล่าละเอียด
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องกินข้าว
ไม่ เอาเหรอโอเค
airtime ก็กังวลเรื่อง airtime แล้วเอาเอาย่อๆอะไรนะ
ไม่ก็อ่ะโอเคแลกเปลี่ยนแล้วก็เรียนภาษาแล้วก็ไปขอทุนเรียนเซี่ยงไฮ้
เออ เออ
เออนั่นแหละแล้ว
ก็เรียนมอเซี่ยงไฮ้
ห้าปี
มอเซี่ยงไฮ้ที่เขาไปเรียนฝังเข็มที่แบบเยอะๆกันอะไรเงี้ยหรอ
ใช่ใช่ใช่คนไทยชอบไปเรียนที่เซี่ยงไฮ้ไปเรียนที่เซี่ยงไฮ้ห้าปี
โอเค มันจะมีที่มอนี้มอเดียวปะ
ไม่มีทุกมณฑล
อ๋อมีหลายมออ๋อมีทุกมณฑล
มีทุกมณฑลใช่
อ่า
แล้วก็ละ แต่คือที่เซี่ยงไฮ้มันดังที่สุดในไทยเพราะว่าแบบคนไทยไปแลกเปลี่ยนเยอะ
อ่า เออจริงจริงจริงเพราะว่าทุกที่ที่เจ๊ไปคือแบบหมอจบจากเซี่ยงไฮ้
ใช่
หมอจบจากเซี่ยงไฮ้เยอะมาก
อ๋อไม่งั้นก็จบจากหัวเฉียวแล้วก็ไปแลกเปลี่ยนที่เซี่ยงไฮ้
อ๋อโอเค
ใช่
อ่ะพักกินข้าวแป๊บเริ่มดูนาฬิกาแล้วเพราะว่าเราต้องลุกก่อนหกโมงเย็นนะคะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวอาหารเดี๋ยวอาหารจะไม่เย็นกินข้าวก่อน <laughs> พี่พี่บอกพี่มีการมีความจัดการ
แล้วญาติคนอื่นเขาเป็นอย่างนี้ไหม
อะไรนะคะ
ญาติคนอื่นอย่างเช่นแบบลูกของ คนอื่นๆนะลูกพี่ลูกน้องคนอื่น
บ้านป้อนบ้านป้อนนะเล่น ดีดีเล่นโบอิงเล่นรู้จักบ้างไหมคะ
ไม่รู้จักบ้านป้อนคือใคร
รู้จัก เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ดู ลูกนะ
ลูกของใครก่อน
ลูกนะต้ม
อ๋อผู้หญิง
ลูกอาหยีต้มอืม
อืมสองคนมาคนเดียวคน
มีคนเดียว
อ๋อ
นี้ almost หกโมงเย็นแล้วบรรยากาศดีมากเลย มีเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย น้องกดสานฝันพี่อ้ำมากวันนี้ ขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนนะคะ อ๋อ ยังไม่ได้อ่านฉันนัดเขา
จริงเหรอ
ฉันนัดเขาไปกิน ฉันนัดเขาให้เขามาบำบัดฉัน แล้วก็ลากเขามากินข้าวกับฉันด้วย ตอนนี้ห้าโมงประมาณห้าโมงห้าสิบทุกคนบรรยากาศดีมากเลย ถ้าจองโต๊ะร้านนี้จองหกโมงเย็นนะคือแบบดีเลยอ่ะ หรือไม่ก็จองห้าโมงครึ่งก็ได้นะ มานั่งตากแดดแป๊บหนึ่งแล้วก็ นี่ค่ะ หน้าเราเริ่มหย่มแล้วเพราะว่าอยู่มาทั้งวันนะคะ
เดี๋ยว
เออ อะไรนะ ตอนนี้เราอิ่มข้าวแล้วกำลังจะเดินไปที่คาเฟ่ เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องการไปสืบเสาะตามหาแสวงญาติหาญาติที่เมืองจีนทุกคน กับ local เขาบอกว่าไงนะ
อ๋อเขาบอกว่าคือต้องหนึ่งคือต้องรู้ก่อนว่าเราเนี่ย
แซอะไร
เออใช่อะไรแล้วก็ บรรพบุรุษเราเนี่ยย้ายมาจากเมืองไหนต้องรู้สองอย่างนี้ก่อนแล้วก็คือถ้ารู้ว่ามาจากเมืองไหนเนี่ยให้เราไปที่เมืองนั้นแล้วก็ไป
อ่า
ที่ศาลประจำตระกูลอย่างเช่นสมมติ
เขาเยอะฟังก์ชันมาเวอร์อ่ะ
ใช่ก
เออ็
คือเป็นศาลประจำตระกูลนะ
เออ
แล้วก็คือแบบว่า ให้ไปที่ศาลประจำประจำตระกูลนั้นแล้วก็ไปค้นมันจะมีสมุด
อืม
ที่เขียนว่าแบบว่าคนในตระกูลเนี้ยใครบ้างที่ไปอยู่เมืองไทยหรือไปอยู่มาเลเซียหรือไปอะไรเงี้ยแล้วมีลูกหลานกี่คนแล้วเขาจะจดชื่อไว้ก็คือเราต้องอย่างแรกคือต้องรู้ชื่อก่อนรู้นามสกุล
เออ อืม ดูชื่อแซ่นามสกุล
ใช่แล้วถึงจะไปหาเจอหรือบางทีก็มั่วๆไปอาจจะเจอก็ได้
โอ้ยอาจจะเจออาจจะเจอผิดบ้าน
แต่
<laughs> ผิดตระกูล
เออ แต่ยังเหลืออยู่หรือเปล่า
เป็นตระกูลที่ ออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือนกันอะไรอย่างงี้
เออใช่
แล้วก็เราอ่ะเคยได้ยินก็ล่าสุดที่ไปเซี่ยงไฮ้มาแหละพี่แอร์บอกว่าเนี่ยพี่เคยมานะพ่อแม่พามาหาญาติเมืองจีนอะไรเงี้ย
เออ
ก็ขึ้นภูเขาไปอะไรนู่นนี่นั่นปรากฏหน้าไม่เหมือนกันเลย อันนี้นะคะบรรยากาศหน้าวัดทุกคนมีพระจันทร์ด้วยไม่ได้ถ่ายห้องตอนที่รักษาให้ดูเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นโรงพยาบาลเดี๋ยวจะรบกวนการทำงานของคุณหมอนะคะใดๆ
เฮ้ยแต่มันมีกฎห้ามถ่าย
ใช่แต่ว่าเก๋มากเลยอะแปะป้ายชื่ออยู่แล้วเป็นของนางคนเดียว แล้วก็มีเตียงเรียงกันหกเจ็ดแปดเก้าสิบเตียงมีเตียงนู่นเตียงนี่เตียงนั่งเตียงหนึ่งเตียงสองเมื่อกี้เราขึ้นไปที่เตียงเบอร์ห้าแล้วก็เตียงเบอร์หกอบสมุนไพรแล้วก็มีอบสมุนไพรเบอร์เจ็ดด้วยแล้วก็เป็นของนางเป็นห้องนั่งเล่นของนาง <laughs> บันเทิง
อะไรนะ
<laughs>
ตามสบาย
แบบไกด์กำลังพาเราไปไหนก็ไม่รู้ no idea มากเลยไปคาเฟ่แห่งหนึ่ง
เราไปถึงปุ๊บร้าน
น้องกดชอบว่าน้องกดบอกว่าน้องกดชอบเป็นไกด์จู่ๆเขาก็เป็นไกด์ว่าเฮ้ยในที่สุดเราก็ถึงร้านแล้วแกแค่เห็นตู้เค้กก็ว้าวมากมันดูดีมาก ไหนเมื่อกี้ใครบอกว่าจะทำคอนเทนต์แนวตั้งคะ ย้ายกลับมาที่ย้ายมาต่อที่ร้านเค้กอีกานะคะไกด์พามา <laughs> ไกด์ว่าผมงงแล้วครับ เออ เย้ เอานะ
อ่าได้ครับตามสบายเลย เอาไม่ไรพี่ต้องเก่งพี่กินทานธรรมชาติเลย อ่ะแล้วทำไมมัน มันไม่หลุดเรา
เนี่ยธรรมชาติของฉัน
เอาเหรอ
ธรรมชาติของฉันคือหมีเนย
หมี่เนยคืออะไร
น้องบอกว่างงเดี๋ยวจะอธิบายคำว่าหมีเนยก่อน <laughs> เดี๋ยวคนเดี๋ยวคนรักหมีเนยเกลียดฉันนี่คือคลิปคลิปออนนี่คือคลิปนอนโอเค YouTube ค่ะ เค้กมะพร้าว
เป็นไง
อร่อยหอม อร่อย
นุ่มไหม
ชอบ
ชอบ
มาก
จริง
ดีมากขอบคุณที่พาพี่มินอามาที่นี่นะคะ
จริงจังเหรออร่อยจริง
อร่อยจริง
อ๋อเหรอ
หอมหอมหอม
อืม
มะพร้าวอ่อนนุ่มหอม
อืม
เรามาชิมเค้กช็อกโกแลตกันบ้างนะคะ แบบเลยนะ
เอาเลยตามสบาย
อ๋อหอ
มันยังไง
เจ๊ชอบเค้กมะพร้าวมาก
เอาจริงเหรอเอาเราไม่ชอบช็อกโกแลต
เดี๋ยวก่อนช็อกโกแลตกินก่อน แฟนคลับจะรู้ว่าซีซั่นที่แล้วชอบกินช็อกโกแลตมาก แต่ซีซั่นนี้ชอบกินพิสตาชิโอ
อ๋อ
อืมอร่อยนัวเฮ้ยมันดี
ไม่มี
เฮ้ยมันดี
จริงเหรอ
happy มาก พามากินไม่รู้หรอมันอร่อย อร่อยอร่อยอร่อย ดีมากกินซ้ำได้ เยี่ยม ตลกหรือเปล่า
อ๋อผมรู้แล้วทำไมมันถึงบอกว่าพี่กดไม่ค่อยลง
เลิกงาน พูดเหมือนเดิมเลย
เหนื่อยไหม
ขอบคุณที่พาพี่สาวมากินร้านนี้นะ ขอบคุณที่พาพี่สาวมากินร้านนี้นะ เมื่อกี้น้องบอกว่าอะไร
ครับผม ทำไม
ศัพท์วัยรุ่นเขาจะเรียกว่า ปลอม
อ๋อเหรอ
ไม่ปลอม น้องบอกว่า acting มากเลย มันคือ acting มินอา เดี๋ยวฉันอธิบายก่อนคำว่าหมีเนยก็คือแบบ หนังซุ่มซ่ามอะ
อ๋อ
แบบเดินไปชนมันมองไม่เห็นนะมันชนซุ่มซ่าม <laughs> แบบมันดูโกโก้แต่มันก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
มันอัดหรือยัง
เมาเหนื่อยเมาชามเมาอะไรก็ไม่รู้
อย่างเงี้ยแล้วก็
ตอนนี้กินเค้กอิ่มแล้ว ใช่ มันเป็นอย่างเงี้ย
สรุปปวดหลัง
สรุปต้องเลิกทำ vlog จะได้เลิกปวดคอบ่าไหล่ ที่วัดปทุมคงคาราม คงคาราชวรวิหาร มีบัตรจอดรถแล้วก็กุญแจรถก็คือจอดซ้อนๆกันแล้วเขาจะมีกุญแจไว้คอยเลื่อนรถ ฉันสงสัยว่าเขาจำได้ไงว่าคันไหนคือคันไหน กุญแจไม่ได้เขียนป้ายทะเบียนเลยหรือเขาเขียนวะ เขาอาจจะเขียน <laughs> มันไม่กดไม่ติดอีกแล้วอ่ะสำหรับการวันนี้ก็คือบันเทิงมากกลับมาเอารถค่ะ ทุกคนที่ติดตามมาเที่ยวกับเราและน้องกดวันนี้นะคะ น้องกดกรกฎไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะ
บ๊ายบาย
บาย
ดูแลเองไม่ไม่ดีก็ยังเจอมาแล้ว ที่ว่ามันเด็กอ่ะ มันอาจจะดีก็ได้ พี่ก็รู้จักกัน
อืม
วันเดียวเท่ากับวัน